สวัสดีครับพบกับผมชีวนนท์ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมแทรกเตอร์ New Holland รุ่น T หกศูนย์สองศูนย์ แทรกเตอร์ New Holland ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซีซี พร้อมเทอร์โบ กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า เดี๋ยวพาเดินชมรอบตัวรถก่อนครับ หางหลังขนาดใหญ่เลย ตัวนี้จะเป็นแบบ Cab มีแบบ Rops ด้วย แบบ Rops จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวจะพาชมในภายหลังต่อไป พาชมห้องโดยสารเลยครับ มุมมองห้องโดยสาร มุมมองผู้ มุมมองคนขับ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลผสมอนาล็อก เกียร์ Power Shuttle เดินหน้าถอยหลัง สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลัง เบรกมือ เกียร์หลัก เกียร์รอง คันเร่งมือ คันเร่งเท้า เบรก คลัตช์ control ไฮดรอลิก ผ่านหน้าและไฮดรอลิกหลัง ตัวนี้เป็น control พี ที โอ พี ที โอ มีสองรอบการทำงาน หนึ่งพัน รอบและห้าร้อยสี่สิบ สวิตช์เปิดปิด พี ที โอ แบบไฟฟ้า ระบบ ควบคุม ขับสองขับสี่แบบไฟฟ้าสวิตช์ไฟฟ้า และดิฟล็อกไฟฟ้าเช่นกัน ชุดควบคุม หางหลัง พร้อม drive control สวิตช์ไฟ สวิตช์ควบคุมระบบแอร์ ระบบปรับอากาศ เพลาหน้าขนาดใหญ่แบบเพลาตรง ระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบไฮโดรสแตติก พร้อมกระบอกชัก ขนาดยางหน้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบทับแปดสิบห้า อาร์ ยี่สิบแปด หรือ สิบสี่จุดเก้า อาร์ ยี่สิบแปด ส่วนยางหลัง ขนาด สี่ร้อยหกสิบทับแปดห้า อาร์ สามสิบแปด หรือ สิบแปดจุดสี่ อาร์ สามสิบแปด ล้อพร้อมเวท สามชิ้น ชุด หางหลังและเพลาหลัง เพลาหลังเป็นแบบเพลาตรงขนาดใหญ่ หางหลังสามารถยกน้ำหนักได้ที่ สี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม หรือ ประมาณตัน สี่ สี่ตันเก้า มีชุดต่อไฟสำหรับพ่วง และจุกต่อไฮดรอลิก สองหัว สองจุกสี่หัว หางหลังมีกระบอกช่วยยก เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันตัวหลอบกันครับ สเปคก็ สเปคเดียวกันแค่เป็นแบบหลอบ แบบ Rops ส่วนน้ำหนักตัวรถ แบบ Cab จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนแบบ Rops จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ห่างกันประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม ส่วนสำหรับท่านใดที่สนใจแทรกเตอร์ New Holland ทุกรุ่นทุกขนาด ก็สามารถติดต่อที่ผมได้ ผมจะใส่รายละเอียดการติดต่อไว้ในคำอธิบายใต้คลิป ส่วนสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ามาชมตัวจริงก็สามารถติดต่อได้ที่ อวยชัยแทรกเตอร์ หนองบัวลำภู โชว์รูมของเราอยู่ติดถนน สองหนึ่งศูนย์ อุดรเลย ติดกับสำนักงานขนส่งจังหวัดหนองบัวลำภู ครับ ยังไงก็เข้ามาติดต่อได้ถ้าสนใจชมตัวจริง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ